ในสมัยเด็กๆเนี่ยมีปาฏิหาริย์มันจะเรียกว่าปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ไม่รู้แหละ มันเกิดขึ้นกับเราครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งแรกที่พอจำได้ นะเพราะว่า เราเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กเกเรเป็น อะไรพวกนี้ก็ไปกินเหล้ากันตามชายหาดสมัยก่อนอยู่ พัทยานะครับ แล้วก็มีเพื่อนวัยรุ่นเกเร ชอบไปกินเหล้าชอบ ขี่รถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะก็ไปกินเหล้าที่ชายหาด ไปกันเป็นแก๊งเลยนะพอกินเหล้าเสร็จเรากำลัง จะกลับแล้วมีปรากฏว่ามี ผู้ชายสูงอายุอยู่คนหนึ่งนะดูท่าเขาน่าจะเมาเหมือนกัน เดินมาจากไหนไม่รู้นะแล้วก็ ควักปืนลูกซองสั้นยิงใส่ตึ้มที่ความที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็ตกใจนะไม่ได้คิดจะทำร้ายใครอยู่นะเป็นเด็กเกเรแต่ไม่ได้คิดจะทำร้ายใครนะด้วยความที่เราตกใจเนี่ยก็ ขี่หนี ก็ จับมอไซค์ได้ก็ขี่หนีขี่มาได้กลางทางแล้วก็มาเช็คตัวเอง ว่าเป็นอะไรไหม